สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ มาดูในนี้มีอะไร <laughs> ถ้าน้องๆที่ติดตามพี่อ้อยนานๆอาจจะทราบแล้วเนาะว่าในนี้คือ ถั่วงอกค่ะ ถั่วงอก อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ เพิ่งจะ1คืนนะคะ 1คืน จริงๆแล้วถั่วงอกตัวถั่วเม็ดถั่วเขียวเนาะ พี่อ้อยก็จะ ข้างบ้านเขาทำงาน <laughs> พี่อ้อยก็จะเป็นในลักษณะที่แบบพอล้างสะอาดแล้วนะคะ แช่น้ำอุ่นนะคะ แช่น้ำอุ่นไว้1คืนเนาะ เสร็จแล้วพอรุ่งขึ้นก็นำมาใส่กระบะแบบนี้นะคะ ตรงใต้กระบะนะคะ ก็จะรองด้วยกระดาษนะคะ แต่พี่อ้อยใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะคะ ทิชชู่แบบทิชชู่ที่ไม่มีฝุ่นไม่มีสารนะ ใช้เป็นกระดาษทิชชู่ แล้วก็จะใส่น้ำไว้เล็กน้อยนะคะ จะใส่น้ำไว้ข้างล่างเล็กน้อย แล้วก็ปิดฝาแบบนี้นะคะ ปิดฝาแบบนี้แล้วก็ปิดด้วยถุงดำ ปิดด้วยถุงดำ ก็เดี๋ยวอีก 2 วันเรามาดูกันใหม่นะคะ ว่าถั่วงอกจะสวยขนาดไหนนะคะ คลิปนี้ก็พี่อ้อยหยุดไว้แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพี่อ้อยจะมาทำคลิปต่อนะคะเกือบไปแล้ว พี่อ้อยกำลังเด็ดรากถั่วงอกอยู่นะคะ เกือบไปแล้ว ลืมไปเลยนะคะว่าพี่อ้อยจะต้องเอาคลิปไปต่อนะคะ ต่อกับคลิปที่ทำไว้ตอนก่อนหน้านี้เนาะ อันนี้นะคะถั่วงอกที่เพาะเองนะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้เป็นยังไงอะ3 วันนะคะ 3 วันนะคะ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ยาเร่ง ไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ใช้น้ำสะอาดนะคะ แล้วแค่ตอนก่อนพี่อ้อยจะเพาะพี่อ้อยใช้ล้างให้สะอาด แล้วก็แช่น้ำอุ่นไว้1คืนนะคะ แล้วพอรุ่งเช้าก็นำมาใส่ถาดเพาะนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ก็จะได้ถั่วงอกทานนะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่เหมือนถั่วงอกที่เราซื้อตลาดเนาะ ที่เราซื้อตลาดเนี่ย จะเก็บได้ไม่นาน แต่ตัวเนี้ยเก็บได้นานนะคะ จะเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ คือเราจะ อยากทานเมื่อไหร่เราก็นำออกมาทำทานได้เลยนะคะ คือ เด็ดรากออกนะคะ แล้วก็ ใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยเด็ดเสร็จแล้วรูปที่เด็ดแล้วนะคะ จะไปทำเป็นหน้าปกนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะถั่วงอกที่เพาะเองเนาะพี่อ้อยเด็ดรากออกแล้วนะคะ ก็หัวเขาก็จะประมาณนี้เนาะเขาจะสีประมาณนี้เพราะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยนะคะ ตัวนี้จะเก็บได้นานมาก ข้างบ้าน